ยวเหรอ
โอ้ตอนนี้เรามา
ใช่ครับ ดอกตัวแม่เหล็กโคตรใหญ่ตัวท็อป
เอา power amp ทาบนะครับ
มันได้อิ่มแต่ไม่เท่าที่ควร
คือตอนแรกว่าจะไปกับหมอลำ
เมกะโป
เอาตามใจคนเขาจะเผื่อสลับไง
นะครับ
เราเผื่อสลับ
นี่ครับ
ใช่ครับเผื่อ
ได้
ซอแอมทาบนะครับเจ้าของบริษัท
มัน อุบิเหตุหน้างานนะครับ
อ๋ออย่างนั้นจำเป็นสลับอย่างนั้น
แอมทาบ
แต่รถแห่มันไม่ต้องเผื่อแล้วทีนี้
ก็ได้ถ้า
นี่ครับ
ครับ
คุมพลัง
ใช่ถ้าจำเป็น
รถแห่อุบลไซซาว
สลับได้วันเสาร์
1997หน่วยที่1นะครับ ปีนี้เราจะใช้ power amp ทาบทั้งหมดเลยครับ
พอดีก็จะได้โปรโมท 9,400
เสียงกลางก็เป็นรุ่นอะไรนะ
สี่ channel
4 channel นะครับ
ทำไมมันเก็บเครื่องหาเครื่อง
นี่ Q 14,000นะครับ จำนวน6แท่นนะครับ เบสก็
สามกับสามมา
นี่ไงโปรอยู่นี่
อ๋อ
เป็นรุ่น 9,400นะครับ
ก็ตาลายไม่ไหวแล้ว
วันนี้เรามารับเพื่อ ใส่รถแห่ครับ นี่คุมพลัง
นี่กลับไปบ้านจะทำมาใหม่แล้วมัน
รับประกันคุณภาพแน่นอนครับ
ใช่ครับใช่
ต้องเคลียร์ใหม่
บอกเลยว่าสุดยอดแน่นอน นะครับนี่
สัญญาก็เอาไปก่อน
วันนี้ซอเอา9,200มานะครับเลยคุยกันแล้วว่าเราใช้4โอห์มนะครับ channel 2ดอก ถ้า channel 2ดอกก็จะเป็น power amp ที่รุ่น 9,400 จะ โหดกว่าซอว่าเจ้าของบริษัท ว่านะครับ <laughs> เราก็ต้องเชื่อเจ้าของบริษัทนะครับ
เริ่มงงแล้วกองสีกองคือกันที่ไหน
นี่ครับโดยเฮียนวลนะครับนี่เอ้ยขนเองเลย ผมนี่ค่าทายวิดีโออยู่ได้บ่ได้ว่า คนซอยเด้อเฮียนวลด้วย
ก็เอาเลขตัวนี้ออกอ๋อมันมีตัวคิว
โอตัวคิวอยู่ครับ นี่ครับ ก็ขอบคุณซอทาร์ปมากนะครับ รถแห่
นี่ต้องขอบคุณนี่เขา
10นะครับ12ล้อถ้าไม่มีทาร์ปนี่ไม่ได้พาวเวอร์แอมมาใช้เลย
เดี๋ยว
ทุกท่านนะครับ FC ที่ติดตามครับ
แต่ว่าเก่า เอ็มไม่มันสิได้หลังวันที่2หมดในบ้าน ของข่อยก็สิออกงานเนี่ย
วันที่ 30
อันนี้มึงเจอเขาวันที่1ใช่ไหม
เจอวันที่30
เราเจอวันอาทิตย์ไปเจอใคร
เออ วันนี้วันที่เท่าไหร่วะ
มื้อนี้วันที่28
วันนี้ 29
28พวกอาทิตย์29วันจันทร์30
30เราไปเจอเขา
เออวันที่1
30เราต้องรีบกลับไปไปเจอ วงไอ้นั่นอ่ะ
เอออยู่ไหนครับ
ครับเจอกันครับ
อยู่หมอชิด2
ขอบคุณที่ครับนะครับที่เอาพาวเวอร์แอมมาส่ง สวัสดีครับ
เออ กลับมาเดี๋ยวกลับมา